มีคำหนึ่งในพุทธศาสนาที่เราอาจจะคุ้นหู แต่ว่าความเข้าใจอาจจะไม่ตรงกับความหมายในพุทธศาสนา นั่นคือคำว่าอธิปไตยนะ เวลาเรานึกถึงอธิปไตยนี่ก็ นึกไปถึงเรื่องของการเมืองระบบการปกครองเช่นประชาธิปไตย แต่อธิปไตยในพุทธศาสนาเนี่ย มันไม่ใช่เป็นเรื่องของระบอบการปกครองนะ แต่เป็นเรื่องของการให้คุณค่าให้ความสำคัญ อธิปไตยนี่ก็แปลว่าการถือเอาเป็นใหญ่ เอาอะไรเป็นใหญ่นะมันก็มีสามประการใหญ่ๆนะ อันแรกคือธรรมาธิปไตยนะคือการเอาธรรมะเป็นใหญ่ อันที่สองก็อัตตาธิปไตยนะการถือเอาตัวเองหรืออัตตานี่เป็นใหญ่ แล้วก็สามเนี่ยโลกาธิปไตย ก็ถือเอาคนหมู่มากเป็นใหญ่ ความหมายนี่ก็คือว่าเนี่ยไม่ได้มีความเห็นเป็นของตัวเอง แต่ว่าทำไปตามความเห็นของคนส่วนใหญ่ ที่เรียกว่าโลกนะเป็นต้นนะ แต่ว่าหลักๆเนี่ยก็มีอยู่สองอย่างนะที่เราควรจะใส่ใจเนี่ยแล้วก็ทำความเข้าใจถูกต้อง นั่นคือธรรมาธิปไตยกับอัตตาธิปไตย ธรรมาธิปไตย การถือธรรมเป็นใหญ่เนี่ย อันนี้ก็ความหมายคือพูดง่ายคือเอาความถูกต้องเป็นใหญ่ เวลาเราทำงานทำการหรือเราใช้ชีวิตเนี่ย ถ้าเราถือธรรมเป็นใหญ่หรือธรรมาธิปไตยเนี่ยเราก็จะตั้งตัวอยู่ในศีลในธรรม ไม่เบียดเบียนผู้อื่นเพราะเห็นแก่ความถูกต้อง แต่ถ้าเราเอาตัวเองเป็นใหญ่หรืออัตตาธิปไตยเนี่ย มันก็คือการเอาประโยชน์ของตัวเองเป็นใหญ่ ไม่สนใจนะว่าความถูกต้องหรือว่าระเบียบกฎเกณฑ์จะเป็นอย่างไร ถ้าเราเอาอัตตาหรือตัวเองเป็นใหญ่เนี่ยการที่เราจะอยู่ในศีลในธรรมมันก็ยากนะ เพราะว่าเอาความต้องการตัวเองเนี่ยเป็นหลัก ซึ่งส่วนใหญ่มันก็เป็นเรื่องของกิเลสนั่นแหละหรือความเห็นแก่ตัว อัตตาธิปไตยในความหมายที่แย่คือการเห็นแก่ตัวนะ ส่วนธรรมาธิปไตยคือเห็นแก่ธรรมะเห็นแก่ความถูกต้อง หรือถ้าพูดง่ายๆคือว่าธรรมาธิปไตยคือการเอาความถูกต้องเป็นใหญ่ ส่วนอัตตาธิปไตยคือเอาความถูกใจเป็นใหญ่ อันนี้เราก็มาพิจารณาดูง่ายๆนะในการดำเนินชีวิตของคนเราเนี่ย ในแต่ละวันเนี่ยเราเอาอะไรเป็นใหญ่ อย่างเช่นเวลากินอาหารเนี่ย ถ้าเราเอาความถูกต้องเป็นใหญ่นะหรือธรรมาธิปไตยเนี่ยเราก็จะกินอาหารที่มันเป็นประโยชน์ต่อสุขภาพ ช่วยทำให้ร่างกายแข็งแรง เพื่อที่จะได้ทำกิจการงานต่างๆได้ แต่ถ้าเอาความถูกใจเป็นใหญ่นะเราก็จะกินเพราะว่ามันอร่อยเอารสชาติเป็นใหญ่ ถึงแม้ว่ามันจะไม่เป็นประโยชน์ต่อสุขภาพแต่มันอร่อยนะมันหวานมันเปรี้ยวมันเผ็ดมันเค็ม หรือว่ามันสีสวยน่ากิน ทั้งๆที่มันอาจจะเจือไปด้วยสารพิษที่เป็นอันตราย หลายคนก็รู้นะว่า กินอาหารที่มันเต็มไปด้วยไขมันอุดมไปด้วยน้ำตาลนี่มันเป็นโทษต่อสุขภาพแต่ก็ห้ามใจไม่ได้นะ รู้ว่าไม่ถูกต้องแต่ก็กินนะเพราะมันถูกใจ หรือเวลาเรียนหนังสือนะถ้าความถูกต้องเนี่ยเราก็ต้องเรียนด้วยความขยันหมั่นเพียร ต้องมีความซื่อสัตย์สุจริตนะเวลาทำการบ้านหรือเวลาเข้าห้องสอบ แต่ถ้าเราความถูกใจนะเป็นใหญ่นะเรียนบ้างไม่เรียนบ้างบางวิชาฉันไม่ชอบฉันก็ไม่เรียน เวลาทำการบ้านก็ไปลอกจากเพื่อน เวลาสอบก็ทุจริต แม้ว่ารู้ว่าไม่ถูกต้องแต่มันถูกใจคือมันสะดวกง่ายสบาย เวลาเราทำงานเนี่ยนะถ้าเราความถูกต้องเป็นใหญ่เราก็จะทำงานด้วยความรับผิดชอบ แม้ว่าเป็นงานที่เราไม่ชอบ แต่เมื่อเรามีหน้าที่เราก็ต้องพยายามทำให้ดีที่สุดเพราะเป็นความรับผิดชอบของเรา แต่ถ้าความถูกใจนะ งานที่ฉันไม่ชอบฉันก็ไม่ทำ ต่อเมื่อเป็นงานที่ฉันชอบนะฉันจึงจะทำหรือว่าถ้าเป็นงานที่ฉันไม่ได้อะไรฉันไม่ทำ จะทำก็ต่อเมื่อเป็นงานที่ได้ผลประโยชน์ เวลาจะทำอะไรก็ถามว่าทำแล้วฉันจะได้อะไร อันนี้ก็คือเอาความถูกใจเป็นหลักหรือความถูกใจเป็นใหญ่ในเวลาทำงาน เวลาใช้ข้าวของเนี่ยเช่นโทรศัพท์มือถือเนี่ย ถามตัวเองว่าเราใช้ความถูกต้องหรือความถูกใจนะ ถ้าใช้ความถูกต้องเป็นใหญ่เนี่ย มันก็จะใช้โทรศัพท์เพื่อติดต่องานการ ทำกิจธุระ หาความรู้ เช็คข้อมูล อาจจะดูหนังฟังเพลงบ้าง ก็ให้เวลากับมันพอสมควร ไม่ใช่หมกมุ่นอยู่กับมันโดยไม่เป็นอันทำอะไร งานการก็ไม่สนใจนะ ก็ก้มหน้าดูแต่โทรศัพท์ ใช้ดูหนังฟังเพลงหรือบางทีหนักกว่านั้นนะใช้เพื่อเล่นพนันออนไลน์หรือเล่นเกมออนไลน์เนี่ยวันหนึ่งหลายชั่วโมงเนี่ย ไอ้การใช้โทรศัพท์มือถือแบบนี้มันก็เลยไม่ได้เอาความถูกต้องเป็นใหญ่คือเอาความถูกใจเป็นใหญ่ ให้ลองพิจารณาดูนะเรื่องการใช้ชีวิตของคนเราเนี่ยรวมทั้งความสัมพันธ์กับผู้คนเนี่ย เราใช้อะไรเป็นใหญ่ เอาความถูกต้องเป็นใหญ่หรือเอาความถูกใจเป็นใหญ่ เวลาคบเพื่อนเวลามีเรื่องที่ต้องเกี่ยวข้องกับผู้คนเนี่ย ถ้าเราเอาความถูกต้องเป็นใหญ่ เราก็จะคำนึงถึงความรู้สึกของอีกฝ่ายหนึ่งเราจะไม่คิดแต่จะเบียดเบียนเอาเปรียบ ต้องมีความเสียสละแล้วก็รู้จักอดกลั้น ไม่ทำตามอารมณ์ แต่ถ้าความถูกใจเป็นใหญ่นะมันก็เรียกว่าไม่สนใจนะว่าคนอื่นเขาจะรู้สึกอย่างไร เอาเปรียบได้ก็เอาเปรียบไม่พอใจแล้วก็โวยวายนะเรียกว่าขาดน้ำใจแล้วก็ขาดความรับผิดชอบ มันเป็นเส้นแบ่งได้เลยนะในเรื่องคนในเรื่องของพฤติกรรมเรื่องการกระทำเนี่ย ว่าเราใช้ความถูกต้องนะหรือว่าความถูกใจ ถ้าเราความถูกต้องเป็นใหญ่เนี่ยชีวิตมันก็มีโอกาสที่จะเจริญก้าวหน้าอยู่ในศีลในธรรมตั้งมั่นในความดี แต่ถ้าเราความถูกใจเป็นใหญ่นะ ก็มีโอกาสที่จะตกต่ำย่ำแย่ เพราะสุดท้ายก็กลายเป็นคนเห็นแก่ตัวหรือว่าตกเป็นทาสของกิเลส อยากกินอะไรก็กินอยากทำอะไรก็ทำ ไม่ได้สนใจส่วนรวม ในเวลามาอยู่วัดก็เหมือนกันนะถ้าเอาความถูกต้องเป็นใหญ่เนี่ย เราก็จะปฏิบัติตามกฎระเบียบแม้บางอย่างเราอาจจะต้องฝืนใจทำเพราะว่าเราเป็นคนตื่นสายนะแต่ว่าเราจำเป็นต้องตื่นเช้ามาทำวัดเพราะว่ามันเป็นระเบียบมันเป็นข้อวัดเป็นกติกา เวลามีการทำกิจส่วนรวมก็ไปร่วมช่วยทำ แต่ถ้าเราความถูกใจเป็นใหญ่นะ มาบ้างไม่มาบ้างนะทำวัด เอาความอยากของตัวเองเป็นหลัก ไม่อยากมาก็ไม่มาหรือว่าไม่อยากตื่นก็ไม่ตื่น งานที่เป็นของส่วนรวมนะฉันไม่อยากทำฉันก็ไม่ทำ ถ้าเราแยกแยะความถูกต้องความถูกใจเป็นนะมันก็จะทำให้เราเนี่ยสามารถที่จะใช้ชีวิตเนี่ยไปในทางที่ถูกต้องได้ แต่บางครั้งเนี่ยนะมันก็ไม่ง่ายนะที่เราจะแยกแยะได้ชัดเจนนะระหว่างความถูกต้องกับความถูกใจ เพราะบางครั้งกิเลสมันก็ฉลาดนะ กิเลสมันก็ฉลาด มันจะอ้างความถูกต้องเฉพาะเวลาที่ถูกใจ แต่ถ้าว่าความถูกต้องยามใดเนี่ยไม่ถูกใจฉันนะ ฉันก็ไม่สนใจ อย่างเช่นนะ เวลาทำงานนะ สิ้นปีนี้ก็มีโบนัส ถ้าว่าฉันได้โบนัส แต่ถ้ารู้ว่าคนอื่นได้โบนัสมากกว่าฉัน เช่นฉันได้ 50,000 แต่อีกคนได้ 70,000 หรือ 100,000 ก็จะไม่พอใจ ก็จะอ้างว่าเนี่ยไม่ถูกต้องไม่เป็นธรรม มันต้องเป็นธรรมก็คือว่าต้องได้เท่ากันถึงจะถูกต้อง แต่ถ้าเกิดว่าตัวเองเนี่ยได้มากกว่านะตัวเองได้แสน แต่ว่าคนอื่นเขาได้ 50,000 70,000 เงียบเลยไม่พูดสักคำเลยนะว่ามันไม่ถูกต้องมันไม่เป็นธรรม เพราะอะไรเพราะว่าฉันได้มากกว่า การที่ฉันได้มากกว่านี้ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ถูกใจฉันละ ถึงตอนนี้ก็ทิ้งเรื่องความถูกต้องไป แต่ถ้าเอาความถูกต้องเป็นใหญ่นะ แม้ว่าได้เงินมากกว่าคนอื่นแต่ถ้าไม่ถูกต้องไม่เป็นธรรม ก็ต้องทำให้มันเกิดความถูกต้อง บ่อยครั้งหลายคนเรียกร้องความถูกต้องเรียกร้องความเป็นธรรมเนี่ย ก็เพราะว่าตัวเองเนี่ยสูญเสียผลประโยชน์นะหรือว่าไม่ได้ประโยชน์เท่ากับคนอื่น ถ้าว่าตัวเองได้ประโยชน์น้อยกว่าคนอื่นนะจะเรียกร้องความเป็นธรรมเรียกร้องความถูกต้อง แต่ถ้าเกิดว่าตัวเองได้มากกว่าคนอื่นนะไอ้ความถูกต้องนี่ก็ลืมไปเลย อันนี้แหละนะก็เรียกว่าอ้างความถูกต้องนะก็ต่อเมื่อมันถูกใจฉัน อันนี้ก็เป็นสิ่งที่เราพบอยู่บ่อยๆนะ อ้างความถูกต้องต่อเมื่อมันถูกใจ อันนี้เนี่ยก็ต้องระมัดระวัง เพราะบางครั้งกิเลสมันก็ฉลาดนะมันก็อ้างความถูกต้องเพื่อสนองผลประโยชน์ของมัน และบางทีเราก็นิยามความถูกต้องเนี่ยแปรผันไปขึ้นอยู่กับความถูกใจ ไอ้ความถูกต้องเนี่ยหรือความเป็นธรรมเนี่ยนะมันก็มองได้หลายแง่นะ และตรงนี้แหละเป็นโอกาสนะที่จะทำให้ตัวกิเลสเนี่ยมันมาเป็นตัวกำหนดนะว่าเนี่ยอย่างไหนเรียกว่าเป็นความถูกต้อง อย่างเช่นเนี่ยหมู่บ้านหนึ่งนะเมื่อสัก 30-40 ปีก่อนเนี่ยสมัยที่มันยังไม่มีอบต.เนี่ย ในหมู่บ้านนั้นเนี่ยมีปั๊มน้ำที่ใช้แบบคันโยกนะเป็นปั๊มน้ำของหมู่บ้าน เกิดมันเสียขึ้นมา นักศึกษาเนี่ยที่เป็นพัฒนากรเนี่ยประจำหมู่บ้านเนี่ย เขาก็เสนอว่าเนี่ยควรจะเก็บทุกหลังคาเลยนะหลังคาละ10 บาทเพื่อเป็นค่าซ่อมปั๊ม เพราะว่าชาวบ้านหลายคนนี่ไม่ยอมนะบอกว่าเนี่ยบ้านฉันอยู่ไกลนะอยู่ไกลจากปั๊มน้ำฉันไม่ค่อยได้ใช้หรอก บ้านไหนเนี่ยที่ใช้ปั๊มมากกว่าเพราะอยู่ใกล้ปั๊มเนี่ยควรจะเสียมากกว่า ส่วนบ้านไหนที่อยู่ไกลใช้น้อย ก็ควรจะเสียน้อย แทนที่จะเสีย10 บาทก็เสีย5 บาท เสียเท่ากันนี่ถือว่าไม่เป็นธรรม นะ ตกลงก็เป็นนั้นว่านะต้องเสียไม่เท่ากัน แต่1 เดือนต่อมานะในหมู่บ้านเนี่ยมีคนเอาผ้าห่มมาแจกเพราะว่ามันใกล้ฤดูหนาวเอามาถวายวัด หลวงพ่อเจ้าว่านี่ท่านก็ปรึกษามัคคทายกนะเพราะว่า ผ้าห่มเนี่ยมันไม่พอที่จะแจกชาวบ้านทุกครัวเรือนเท่ากัน มคทายกก็เสนอว่าเนี่ย บ้านไหนที่ช่วยส่วนรวมได้2ผืน บ้านไหนที่ไม่ค่อยช่วยส่วนรวมได้1ผืน พอประกาศอย่างนี้เข้านะชาวบ้านไม่พอใจนะ บอกว่าไม่เป็นธรรม เป็นธรรมคืออะไรเป็นธรรมคือต้องได้เท่ากัน นะ ก็แปลกนะเวลาจ่ายเงินเนี่ย ต้องจ่ายไม่เท่ากันนะถึงจะเป็นธรรม แต่เวลาพอแจกผ้าห่มนะต้องได้เท่ากันนะถึงจะเป็นธรรม อันนี้แปลว่าอะไรแปลว่าความเป็นธรรมเนี่ยมันหรือความถูกต้องเนี่ยมันไม่แน่นอนนะมันแปรผันขึ้นอยู่กับความถูกใจ นะ จ่ายเท่ากันเนี่ย หลายคนไม่ถูกใจนะ ควรจะจ่ายน้อยกว่า นั้นจ่ายไม่เท่ากันเนี่ยจึงเรียกว่าเป็นธรรม แต่ถึงเวลาได้นี่ต้องได้เท่ากันนะจึงจะเป็นธรรม ไอ้ถ้าเราพิจารณาดูก็จะพบว่านะโอ้นี่มันเป็นการนิยามคำว่าเป็นธรรมหรือความถูกต้องเนี่ยโดยอาศัยความถูกใจถึงเวลาได้นี่ต้องได้เท่ากันนะจึงจะถูกใจ ถ้าได้ไม่เท่ากันเนี่ยไม่ถูกใจก็ถือว่าไม่เป็นธรรม แต่เวลาจ่ายเนี่ยต้องจ่ายไม่เท่ากันนะจึงจะถูกต้องฉันต้องจ่ายน้อยกว่าเพราะบ้านฉันอยู่ไกล อย่างนี้เรียกว่าเป็นธรรม งั้นความเป็นธรรมเนี่ยมันก็ ถ้าเราไม่ระวังนะมันก็เป็นข้ออ้างนะเพื่อสนองกิเลสเพื่อสนองความถูกใจนะ งั้นถ้าเราดูให้ดีๆเนี่ยไอ้ความถูกต้องความถูกใจเนี่ย แม้ว่าความหมายนี่มันจะต่างกันนะ แต่ว่าถ้าไม่ระวังนะ มันก็กลายเป็นเรื่องเดียวกันได้ ก็คือว่าอันไหนถูกใจเนี่ยจึงเรียกว่าถูกต้องอันไหนไม่ถูกใจก็เรียกว่าไม่ถูกต้อง และอีกอย่างนึงคือว่าเนี่ยแม้เราจะมีความชัดเจนนะว่าอย่างนี้อย่างนี้คือความถูกต้องเนี่ย แต่ก็ต้องระวังนะอย่าไปยึดมั่นถือมั่นกับมันมาก เพราะถ้าเราไปยึดมั่นถือมั่นความถูกต้องเมื่อไหร่เนี่ย พอเจอใครทำอะไรไม่ถูกต้องนี่มันกลายเป็นไม่ถูกใจไปเลยนะ อย่างที่เคยเล่าเนี่ย ศีลจารินีเนี่ยบวชใหม่นะไม่รู้ธรรมเนียม ยืนกินน้ำนะแม่ชีเดินผ่านมาเห็นนะ ไปยึดความถูกต้องมากไป พอเจอความไม่ถูกต้องขึ้นมาโกรธนะ ทุบหลังศีลจารินีเลย อันนี้เรียกว่าเป็นเพราะยึดมั่นความถูกต้องมากยึดมั่นกับระเบียบมาก พอยึดมั่นกับระเบียบเนี่ยหรือความถูกต้องเนี่ยพอเจอความไม่ถูกต้องหรือใครทำอะไรไม่ถูกต้องเนี่ยก็จะโกรธ หรือว่าที่วัดเนี่ยก็มีระเบียบนะเวลาฟังธรรมต้องปิดโทรศัพท์มือถือ อันนี้คือระเบียบนะ อันนี้คือความถูกต้องนะที่ควรปฏิบัติร่วมกัน แต่เกิดมีโยมคนหนึ่งเนี่ยลืมปิดโทรศัพท์มือถือ แล้วบังเอิญก็มีคนโทรเข้ามาเสียงก็ดังนะกลางศาลาเลยขณะที่เจ้าอาวาสนี่กำลังเทศอยู่ โอ้นี่เป็นความไม่ถูกต้องแท้ๆเลยนะ ถ้ายึดมั่นกับความถูกต้องมากๆเนี่ยพอเจอความไม่ถูกต้องแบบนี้ก็โกรธนะ โกรธแล้วเป็นไงเจ้าอาวาสตะโกนด่าเลย กำลังเทศอยู่ดีๆนี่เปลี่ยนโหมดเลยนะเป็นการด่าแทน ด่าเจ้าของโทรศัพท์ที่ลืมปิดโทรศัพท์ อันนี้เรียกว่าพอเจอความไม่ถูกต้องเนี่ยมันเกิดไม่ถูกใจขึ้นมา พอไม่ถูกใจแล้วกิเลสก็พร้อมที่จะเล่นงาน พร้อมที่จะโวยวายพร้อมที่จะพูดหรือพร้อมที่จะกระทำอะไรก็ตามด้วยอำนาจของโทสะด้วยอำนาจของกิเลสซึ่งเป็นเรื่องของอัตตาธิปไตยนะ ให้เราต้องระวังนะขณะที่เราเนี่ยยึดมั่นในความถูกต้องเนี่ย ถ้าเรายึดมั่นมากไป พอเจอใครทำอะไรไม่ถูกต้องขึ้นมานี่ ไอ้ความไม่ถูกต้องนี่จะกลายเป็นความไม่ถูกใจทันทีเลย ทั้งที่ดูเผินๆเนี่ยไม่ถูกต้องกับไม่ถูกใจนี่มันห่างกันนะมันไกลกันมาก แต่ในบางครั้งบางคราวเนี่ยถ้าไม่รู้ทันมันนะ มันกลายเป็นเรื่องเดียวกันไปเลย คือ ถ้าไม่ถูกต้องเมื่อไหร่ก็ไม่ถูกใจเมื่อนั้น หรือจะเป็นสิ่งที่ถูกต้อง ก็ต่อเมื่อมันถูกใจ นะ ถ้าอันไหนไม่ถูกใจก็ไม่ถูกต้องไป อันนี้มันต้องใช้สตินะพิจารณา ให้การที่เรารู้ว่าอะไรถูกอะไรผิดเนี่ยเป็นสิ่งที่ดี และการที่เราปฏิบัติตามความถูกต้องเนี่ยก็เป็นสิ่งที่ดีเรียกว่ามีธรรมาธิปไตย แต่ถ้าเรายึดมั่นในความถูกต้องมากไปนี่มันก็ง่ายมากเลยนะที่เวลาเจอใครทำอะไรไม่ถูกต้องเนี่ย ไอ้ความไม่ถูกต้องก็กลายเป็นความไม่ถูกใจหรือกระตุ้นให้เกิดความไม่ถูกใจทันที แล้วบางทีก็ไม่รู้ตัวนะก็ยังคิดว่าฉันทำสิ่งที่ถูกต้อง แต่ที่จริงแล้วเนี่ยสิ่งที่ทำไปนี่มันถูกใจต่างหาก แล้วมันก็เกินเลยความถูกต้องไปนะ เพราะว่าไปทุบหลังคนอื่นเนี่ยมันจะถูกต้องได้ยังไงนะ หรือว่าไปตะโกนด่าเนี่ยกลางศาลาเนี่ยนะในขณะที่ขาดสติเนี่ย หรือทำไปด้วยความโกรธเนี่ยมันจะเป็นความถูกต้องได้ยังไง มันก็เป็นเรื่องละเอียดอ่อนนะความถูกต้องเนี่ย ไม่ใช่ว่ามันจะกลายเป็นสิ่งตรงข้ามความถูกใจ ถ้าเราไม่ระวังเนี่ยไอ้ความยึดมั่นถือมั่นเนี่ยมันก็จะทำให้ความถูกต้องเนี่ยกับความถูกใจนี่กลายเป็นอันเดียวกัน แล้วก็ทำให้เกิดความผิดพลาดหรือทำให้เกิดความเสียหายขึ้น หลายคนนะก็ทำสิ่งที่ไม่ถูกต้องนะเพื่อพิทักษ์ความถูกต้องเนี่ยอันนี้มีเยอะเลย ทำสิ่งที่ไม่ถูกต้องนะเพื่อพิทักษ์ความถูกต้องเนี่ย อย่างที่เป็นข่าวก็คือว่าเนี่ยไปฆ่าคนนั้นคนนี้เพื่อรักษาความถูกต้อง ไม่เป็นความถูกต้องทางการเมืองความถูกต้องทางศาสนา หลายคนเนี่ยเขาก็คิดว่าเขาทำเพื่อพิทักษ์ความถูกต้องทางศาสนา แต่ว่าสิ่งที่เขาทำนี่มันกลายเป็นความไม่ถูกต้องไปเสียแล้ว ทำไปด้วยอำนาจของกิเลส ตัวเองเนี่ยเป็นคนตัดสินนะว่าใครควรจะอยู่ใครจะไป ใครที่คิดไม่เหมือนฉันก็ต้องถูกกำจัดออกไปนะจากโลกนี้ เพราะมันเป็นคนที่คิดไม่ถูกต้อง ปฏิบัติไม่ถูกต้อง ที่จริงนะก็เป็นเพียงแค่เห็นต่างจากตัวเองเท่านั้นแหละ แต่ว่าพอเจอคนที่เห็นต่างนะ ก็เปลี่ยนจากความไม่ถูกใจนะกลายเป็นข้ออ้างว่าเนี่ยเขาทำสิ่งที่ไม่ถูกต้อง เพราะนั้นก็สมควรกำจัดออกไปจากโลกนี้ อันนี้เป็นสิ่งที่เราเห็นมากขึ้นเรื่อยๆนะ ที่เป็นข่าว และไม่ใช่เพราะเรื่องศาสนาอย่างเดียวนะเรื่องการเมืองเรื่องวัฒนธรรมเนี่ย มันก็มีความถูกต้องของมันแต่ถ้าไปยึดความถูกต้องมากไป นะใครที่ปฏิบัติไม่ถูกต้องในสายตาของเรา มันก็กลายเป็นสิ่งที่กระตุ้นความไม่ถูกใจ ทำให้เกิดความโกรธทำให้เกิดข้ออ้างในการที่จะจัดการทำร้ายหรือว่าสังหาร นั้นต้องระวังมากทีเดียวนะการทำความไม่ถูกต้องในนามของความถูกต้องเนี่ย อันนี้ก็กลายเป็นว่ามันทำไปด้วยอำนาจของกิเลสแทนที่จะเป็นธรรมาธิปไตยก็กลายเป็นอัตตาธิปไตยไป